โคตรสวยครับคุณผู้ชมดูฮะภายในแบบทรงสปอร์ตแบบนี้เลยนะเบาะหนังทรงสปอร์ตภายในสีดำตัดกับสีแดงครับแน่นอนฮะคุณผู้ชมครับเรากำลังอยู่กับ Vios ตัวท็อปสุดฮะ หนึ่งจุดห้า รุ่น High ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ สีดำหาโคตรยากธรรมดาเนี่ยตัว High ตัวท็อปสุดก็หายากอยู่แล้วเจอตัว High ตัวท็อปสีดำหายากกว่านี้อีกนะครับหายากกว่าเดิมอีกใครสนใจอยู่ตามมาดูคลิปนี้นะครับผมรีวิวให้ดูละเอียดเหมือนเดิมทุกซอกทุกมุมหัวน็อตเม็ดอาร์คทุกจุดครับฟรีดาวน์ได้ด้วยผ่อนแค่ หกพันเจ็ดร้อย กว่าบาทเองนะครับสนใจตามไปดูคลิปนี้ต่อให้จบนะครับหายากจริง สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีนะครับพี่ๆทุกคนที่สนใจ Vios มือสองทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับอยู่กันกับผมครับบิว Vios มือสองพบกันกับผมบิวพยศอีกเช่นเคยครับคุณผู้ชมครับสืบเนื่องมาจากคลิปเมื่อวานนะครับผมได้มีรถเข้าใหม่เข้ามาสองคันนะครับเป็น Vios สีขาวคันหนึ่ง หนึ่งจุดห้า รุ่นมิดตัวรองท็อปปี สิบเก้าครับแล้วก็คันข้างหน้าคุณผู้ชมนี้ฮะตัวท็อปสุดครับ หนึ่งจุดห้ารุ่น High ปี สิบเก้า เช่นเดียวกันสีดำครับวันนี้คลิปนี้ครับมาแยกเดี่ยวรุ่นท็อปสุดให้คุณผู้ชมดูอีกหนึ่งรอบนะครับจะได้เห็นโครงสร้างรถนะครับสภาพของรถเนี่ยแบบชัดเจนกันอีกหนึ่งครั้งนะฮะกับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น High ตัวท็อปสุดปี สิบเก้าจุดยี่สิบ ครับคันข้างหน้าคุณผู้ชมนี้นะครับเป็นรถหน่วยงานครับมือเดียวจากป้ายแดงเลยนะฮะประวัติศูนย์ทุกระยะครับทุกหมื่นโลหรือว่าทุกหกเดือนนี่คือข้อดีของรถหน่วยงานครับที่สำคัญเลยฮะคุณผู้ชม ความเป็นตัวท็อปเนี่ยธรรมดาเนี่ย หนึ่งจุดห้า รุ่น High นะครับอ่าเขาจะเป็นปุ่ม Push Start นะครับกุญแจเป็น Smart Keyless ธรรมดาเนี่ยคำว่ารุ่นท็อปเนี่ยก็หายากอยู่แล้วนะครับแล้วความเป็น Vios นะคุณผู้ชมครับตัวท็อปสีดำแบบเนี้ยหาโคตรยากนะครับใครที่กำลังมองหาอยู่นะฮะอยากได้เป็นตัวท็อปนะครับสีดำไม่ติดหรือหาเป็นสีดำเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเนี่ยคลิปนี้ห้ามพลาดนะครับเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูรายละเอียดรถเนี่ยแบบชัดเจนกันแบบเหมือนเดิมๆเหมือนทุกคลิปที่ผ่านมานะครับไล่ตั้งแต่หน้ารถนะครับประตูนะเม็ดอาร์คทุกเม็ดนะครับด้านหลังซีล จนท้ายคลิปเนี่ยจะมาเจอกันที่หน้าห้องเครื่องนะครับมาสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงเครื่องยนต์ดูความพร้อมของหน้าห้องเครื่องว่าอ่ะรถมีตำหนิตรงไหนไหมนะครับมันมีหัวน็อตตรงไหนขยับหรือเปล่านะครับกับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น High รถหน่วยงานมือเดียวป้ายแดงปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะครับตัวท็อปสุดหาโคตรยากนะนะฮะราคาผมเปิดให้เลยแล้วกันนะครับจะได้ไม่เสียเวลากันเพราะว่าบางคนเนี่ย อ่าอยากทราบอยู่แล้วแหละว่าราคาเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับคันข้างหน้าคุณผู้ชมนี้ครับตัวท็อปสุดนะฮะสีดำปี สิบเก้าจุดยี่สิบ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่งวดละประมาณ หกพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาท นะครับตลอดอายุสัญญานะฮะดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับที่ สี่ ปี อาชีพข้าราชการรัฐวิสาหกิจพนักงานบริษัทที่รับเงินผ่านบัญชีมีประกันสังคมนะครับออกได้แบบไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลยนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ดอกเบี้ยต่ำนะครับฟรีดาวน์ผ่อนแบบที่ผมบอกเลย หกพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทตลอดอายุสัญญานะครับต่างจังหวัดออกรถได้ผมมีบริการฝากเซ็นไปให้ถึงหน้าบ้านหรือว่าหน้าที่ทำงานเลยครับ จะได้อะไรจากคันนี้บ้างนะครับคลิปนี้ซื้อกับผมได้อะไรไปบ้าง หนึ่งเลยนะครับภาษีพรบผมมีให้ครบหมดเลยนะครับบริการช่วยเหลือฉุกเฉินเนี่ยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศนะครับฟรีให้ หนึ่ง ปีพร้อมกับ ประกันเครื่องเกียร์นะครับหนึ่งปี สองหมื่น โลเข้าศูนย์ Toyota ได้ทั่วประเทศนะครับตรงนี้แถมไปให้เลยสำหรับใครที่สนใจและซื้อกับผมบิววีออสมือสองบิวเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายนะครับเบอร์โทรผมอยู่หน้าคลิปแล้วเดี๋ยวพี่ตามมาดูคลิปนี้นะครับก่อนจะรับชมนะฮะฝากกดติดตามครับกดไลค์ให้ผมสักทีหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูคลิปนี้กันนะฮะรับรองว่าดูจบเห็นรายละเอียดครบทุกส่วนทุกองค์ประกอบของรถยนต์แน่นอนอยู่ต่างจังหวัดดูแค่คลิปนี้ตัดสินใจได้เลยนะครับป่ะมาชมกันสำหรับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น High หายากๆคันนี้นะครับเหมาะกับใครฮะ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น High เหมาะกับความคนที่ต้องการความสุดนะครับในรุ่นนะฮะถามในเรื่องของความคุ้มนะครับจริงๆเนี่ย Vios เนี่ยเครื่องยนต์มันช่วงล่างระบบเครื่องยนต์ช่วงล่างมันก็ตัวเดียวกันหมดแหละตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นจนถึงตัวท็อปสุดนะครับแต่ถามว่า ใครล่ะที่จะซื้อตัวท็อปสุดไปใช้คนที่ต้องการความสุดไม่ต้องแบบว่าจะต้องไปเปลี่ยนออปชันนี่ออปชันนั่นเพิ่มเติมนะครับเพราะว่า Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น High เนี่ยเขายัดมาให้เต็มทั้งระบบแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กขอบ สิบหก ลายใบพัดที่ไม่เหมือนใครนะครับเนี่ยใครอยากขับที่แบบว่าไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครนะขับตัวท็อปครับแม็กขอบ สิบหก ลายใบพัดนะกุญแจ keyless นะครับเบาะภายในนะครับที่เป็นสีดำตัดกับสีแดงเดี๋ยวผมพาไปดูมาดูด้านหน้าก่อนด้านหน้าเนี่ย Vios Gen สาม ก็จะคล้ายๆกันหมดเลยนะครับสำหรับตัวท็อปสุด จะต่างกันนิดเดียวตรงที่ไฟตัดหมอกนะครับไฟตัดหมอกคู่หน้าของตัวท็อปสุด หนึ่งจุดห้า รุ่น High คุณผู้ชมครับมันจะได้เป็นไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี มันก็จะตัดหมอกได้ดีขึ้นนะครับในกรณีที่แบบว่าเราเนี่ยขับรถแล้วหมอกมันหนาจริงๆนะครับเจอไฟตัดหมอก แอล อี ดี ไปมันก็จะชัดคมชัดกว่าเดิมนะครับแน่นอนครับว่าไฟหน้าก็ยังคงเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์เหมือนเดิมเหมือนกับตัวรองท็อปนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟหรี่ Daytime Running Light มีให้ครบหมดเลยนะครับผิวพรรณเนี่ยเดิมๆค่อนข้างจะมาสวยงามอยู่แล้วนะครับแต่เดี๋ยวผมยังไงผมก็ต้องขัดอยู่แล้วในเรื่องของการขัดสีขัดเงาเพิ่มเติมนะครับสปาให้เพิ่มเติมอันเนี้ยสภาพรถแรกรับนะครับยังไม่ได้ขายสภาพนี้นะบอกก่อนให้ดูก่อนนะครับว่าแรกรับเนี่ยมาเนี่ยมันไม่ได้เป็นอะไรมาเลยนะนะสีมันก็ดำฉ่ำแบบนี้เงาวับแบบนี้นะครับในขณะที่ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ขัดสีอะไรมากมายนะครับมาสภาพนี้อยู่แล้วนะครับล้อแม็กเนี่ยก็เป็นแม็กขอบ สิบหก นะครับพร้อมกับลายเฉพาะตัวท็อปนะฮะจะเป็นลายใบพัดแบบนี้ดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อ ระบบเบรกเป็น เอ บี เอส เสริมแรงเบรก บี เอ กระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันนะครับจะขึ้นเขาลงห้วยไม่ต้องห่วงเลยมีระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันให้เรียบร้อยแล้วนะครับในราคานี้เลย สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนที่ หกพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาท ตลอดอายุสัญญานะครับยางครับได้มาเป็นกู๊ดเยียร์ปี สองพันยี่สิบสี่ พี่ๆก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรแล้วคุณผู้ชมนะครับก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงในเรื่องของยางแล้วใช้ได้อีกยาวๆนะครับกู๊ดเยียร์ปี ยี่สิบสี่ เนี่ยผ่านมาแล้วตีว่าไม่ไม่ถึงปีหรอกนะฮะ เอาไปใช้อีกประมาณสัก สองถึงสาม ปีก็ยังใช้ได้สำหรับ Goodyear ปี สองพันยี่สิบสี่ สี่เส้นนี้นะครับพร้อมกับแม็กหล่อๆไปใช้นะ ตัวแก้มกับกันชนนะครับ ก็แนบสนิทติดกันแต่ถามว่าต้องมีเก็บงานไหมเดี๋ยวผมต้องเก็บงานนะครับ ในเรื่องของริ้วรอยผิวพรรณต่างๆ ที่มันเป็นรอยสะเก็ดหินบ้างก็ดีนะครับ หรือว่าเป็นริ้วรอยขนแมวเดี๋ยวผมก็ต้องเก็บให้แต่แก้มเดิมๆบางๆ ไล่เคาะได้แก้มเดิมๆบางๆนะครับเหลี่ยมสันตัวรถครับไม่บุบไม่บุ๋มไม่มีลักยิ้มประตูหน้าประตูหลังเหมือนเหมือนกันเลยนะครับไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มสวยไหมคันนี้ถ้าถามผมสวยและหายาก ไม่ได้มีกันเข้ามาบ่อยๆนะครับถ้าชอบจัดนะครับถ้าชอบรีบโทรนะครับกระจกมองข้างแบบตัดอ่าขออภัยเป็นแบบปรับและพับไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวให้ในตัว กระจกบานหน้ายังคงเป็นโตโยต้าเดิมแท้อยู่นะครับแล้วก็เป็นกระจก acoustic glass นิรภัยซับเสียง สอง ชั้นทำให้เวลาเราขับรถเร็วๆนะฮะหรือว่าลมตีเข้ากระจกหน้ารถเนี่ยมันทำให้เสียงเนี่ยมันซับลงมันเบาลงนะครับมันจะไม่ดังเหมือนแบบว่ารถที่เป็นกระจกธรรมดาทั่วไปนะครับก็ช่วยได้นะฮะอาจจะไม่ได้เยอะมากมายแต่ก็ช่วยได้ดีเลยนะครับ ตัวกันศาสตร์เดี๋ยวผมติดตั้งให้ใหม่หมดเนาะเพราะว่าของเดิมมาเนี่ยเขามีการแกะออกไปบ้างแล้วอาจจะชำรุดนะครับก็เดี๋ยวผมติดให้ใหม่หมดเลยผมแกะออกนะแล้วก็ติดใหม่หมด มือเปิดของตัวท็อปสุดจะได้มาเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับแล้วก็เป็น Smart Entry ด้วยนะครับเรียกว่าไม่ต้องไม่ต้องมากดล็อกรถนะครับเดินไปใกล้ๆ แล้วก็เอามือสอดปุ๊บมันจะปลดล็อกรถให้เราเองเลยอัตโนมัตินะครับอันนี้คือ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น High ตัวท็อปสุดครับไฮไลท์สุดๆก็คือสีฮะสีภายในครับคำว่าตัวท็อปนะฮะแน่นอนครับว่ามันต้องมีอะไรแตกต่างจากรุ่นอื่นๆแน่นอน นั่นคือการตกแต่งดีไซน์ของเขาที่ทำออกมาให้มันเป็นทรงสปอร์ตนะครับเบาะหนังก็เป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตแบบนี้นะครับพร้อมกับเป็นสีดำตัดกับสีแดงทั้งตัวรถเลยนะครับคุมโทนดำแดงแบบนี้โคตรสวยนะครับใครต้องการความสุดแบบว่าขับสปอร์ตขับไม่เหมือนใครนะฮะแน่นอนครับว่าต้องมาตัวท็อปฮะออปชั่นฟังก์ชันครับตัวนี้มีกล้องบันทึกด้านหน้ามาให้นะครับกล้องบันทึกด้านหน้าติดศูนย์ครับตัวนี้ ห้าพัน บาทนะฮะไม่ถูกนะครับเห็นแบบนี้ตัวละ ห้าพัน นะครับติดศูนย์โตโยต้ามาเลยนะครับจอตรงกลาง touch screen มีให้เรียบร้อยพวงมาลัย multifunction หุ้มหนังเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เกียร์ออโต้แอร์ออโต้นะฮะทีนี้มาไล่มาไล่โครงสร้างกันดู รถมือสองดูอะไรฮะไม่ได้ดูแค่ราคาอย่างเดียวนะครับ ราคาเนี่ยจะตั้งสูงตั้งต่ำเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเกรดรถนะครับบางทีเห็นลูกค้าบางท่านเนาะเอาราคามา dump ผมเงี้ยคุณบิวตัวท็อปผมซื้อได้สามแสนโอ้ยพี่ซื้อที่ไหน ผมอยากจะไปเหมามาบ้างเลย ถ้ารถมันเดิมจริงนะอ่ะเดี๋ยวผมไปเหมามาให้เลย ถ้าเกิดว่าซื้อได้สามแสนนะฮะอ่ะบอกด้วยนะถ้าเกิดว่ามีใครใครเห็นนะวีออสตัวท็อปสุดราคาสามแสนเนี่ยเดี๋ยวผมไปเช็คให้ว่ารถเดิมแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์แบบของผมหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะไปเหมามาให้หมดเลยนะฮะอ่ะดูต่อนะครับน็อตครับเดิมๆนะไม่มีรอยขยับนะครับนี่เดิมๆไม่มีรอยขยับนะฮะในเรื่องของน็อตอ่าเสาบีนะครับอาจจะมีฟงมีฝุ่นอยู่บ้างตามที่ผมแจ้งไปผมยังไม่ได้ล้างอะไรนะครับ ตัวแผ่นเพจนะครับก็เดิมๆไม่ลอกไม่ถลอกเดิมๆแบบนี้ปีสิบเก้าแต่จดทะเบียนเนี่ยจดทะเบียนปียี่สิบนะรถคันนี้นะครับ นี่เดิมๆไม่มีรอยขยับอะไรสีดำสวยๆนะก็หายากครับสีดำปกติเราจะเจอตัวท็อปสีขาวบ้างก็ดีสีบรอนซ์เงินบ้างซะส่วนใหญ่สีดำเนี่ยหาโคตรยากนะครับใครที่ชอบสีดำใครที่ไม่ชอบสีสว่างอยู่แล้วเป็นทุนเดิมน่าจะตอบโจทย์เลยนะครับและใครต้องการความสุดในรุ่นนะครับขับแล้วมัน มันไม่ต้องมีอะไรมาค้างคาใจนะว่าทำไมเราไม่เอาตัวท็อปวะทำไมแบบเราต้องเอาตัวเริ่มต้นนู่นนี่นั่นมานะครับตัวท็อปสุดพี่ไม่มีอะไรที่มันจะต้องขัดใจพี่แล้วถ้าพี่ชอบ Vios นะคันนี้สุดในรุ่นแล้วนะครับกุญแจ keyless เนี่ยเป็น Vios รุ่นเดียวที่เป็นรีโมทแบบนี้อ่าให้ดูกุญแจเป็น smart keyless แบบนี้อ่านะเป็นปุ่ม push start เป็นรุ่นเดียวที่มีนะครับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น High ตัวท็อปสุดนะดูต่อด้านหลังนะครับเดิมไม่เดิมดูยังไงเดี๋ยวพาไปดูนะอันดับแรกครับกระจก Toyota กระจก Toyota ไม่มีรอยขยับนะครับใครสนใจล่ะทำยังไงถ้าดูแล้วนะฮะสนใจชอบนะครับโทรมาหาผมเบอร์โทรหน้าคลิปด้านล่างนะครับกดมาเลยฮะมือถือหยิบขึ้นมาครับศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ดนะครับเบอร์โทรเป็นเบอร์โทรส่วนตัวผมเองนะเบอร์โทรก็ add ไลน์ได้นะครับ add ไลน์เข้ามาสอบถามได้นะครับด้านหลังดูยังไงครับดูต่อนะเปิดขึ้นมาครับรอยคีบ robot โรงงานเนี่ยตัวนี้จะต้องมีนะครับทุกคันจะต้องมีแบบนี้นะฮะเขาเรียกว่ารอยคีบ robot โรงงานนะครับเป็นรอยคีบที่เวลาผลิตรถเนาะ robot เนี่ยมันก็จะคีบตัวถังรถไปจุ่มสีแล้วแต่เวลาผลิตจะเป็นสีอะไรจะเป็นสีดำสีแดงสีขาวนะฮะพอปล่อยชึบมันจะทิ้งรอยนี้ไว้นะครับเดิมๆจะต้องมีแบบนี้ถ้าไม่มีสันนิษฐานไปเลยครับว่ารถเนี่ยมาโดนพ่นสีทำสีมานะครับตะเข็บเม็ดอาร์คครับเดิมๆตั้งแต่เม็ดบนจนถึงเม็ดล่างอ่าสวยๆแบบนี้เหยียบมาด้านบนนะครับกลมๆคมๆดูกับผมอ่ะพี่ดูให้เหมือนกับว่าพี่มาเห็นรถกับตานะครับเพราะว่าผมเข้าใจเข้าใจคนซื้อเนาะบางทีเนี่ยเราซื้อของเดี๋ยวนี้ออนไลน์หมดแล้วนะครับบางทีพี่ๆเห็นออนไลน์เนี่ยเห็นแต่รูปเนี่ยพี่ไม่เห็นภายในอ่ะสวยแค่รูปอ่ะสวยภายนอกอ่ะใครๆก็ทำได้นะครับรถเก็บงานสีสวยภายนอกอย่างเดียวมันก็ทำได้แล้วแต่ทีเนี้ยมันจะดูว่าสีหนักไม่หนักสีหนาไม่หนานะทำมาหนักไม่หนักเนี่ยพี่จะได้เห็นแบบนี้เวลาผมถ่ายคลิปนะครับมันจะได้ตัดสินใจได้นะว่าโอเครถเนี่ยเกรด A นะครับพร้อมกับผมมีบริการตรวจสภาพรถสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดฟรีให้ด้วยนะครับจะมีใบ cer ตัวรถออกให้พร้อมกับออกในสัญญาให้ว่าการันตีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะฮะตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องของความสบายใจแล้วนะครับซื้อขายกันแบบว่าสบายใจนะเห็นแล้วจบซื้อแล้วจบใช้ยาวๆไม่ใช่แบบว่าซื้อไปแล้วไปซ่อมนะครับไม่ใช่ซื้อไปแล้วไปเจอปัญหานู่นนี่นั่นนะครับพี่มาหาผมนะก็ตามชื่อช่องเลยนะครับ บิววีออสมือสองผมค่อนข้างจะเน้นในเรื่องของ Vios เป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าชอบถ้าสนใจ Vios อะไรก็แล้วแต่ติดต่อมานะครับเดี๋ยวผมจัดให้งามๆนะอ่ะดูต่อด้านหลังนะครับด้านหลังครับไฟท้ายฮะเป็น แอล อี ดี นะครับส่วนคิ้วฝากระโปรงเนี่ยมันจะได้มาเป็นโครเมียมและตัวท็อปนะมีกล้องถอยให้โลโก้ Vios โลโก้ Toyota ชัดเจนนะครับแล้วก็ความเป็นตัวท็อปนะครับจะได้เซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้แล้วสองจุดแบบไม่ต้องไปติดเองอ่านะถ้าเกิดเป็นรุ่นอื่นเนี่ยแล้วมีแสดงว่าเขาติดเพิ่มมานะครับแต่ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น High มีให้อยู่แล้ว กุญแจรีโมทสามารถเปิดฝาท้ายได้จากรีโมทนะครับ กดค้างชึบ ฝาท้ายเปิดเรียบร้อยแล้ว เป็นไงไฮโซไหมวีออสตัวท็อปนะครับชอบก็จัดนะครับชอบก็จัดนะดูยังไงฮะดูต่อครับด้านหลังดูหัวน็อตฝากระโปรงครับหัวน็อตฝากระโปรงคมกริบเลยไม่มีรอยขยับเลยนะครับสบายใจได้แล้วหนึ่งเปลาะนะครับเล็บเอาซีลจิกเข้าไปนี่ซีลเอาเล็บจิกเข้านะครับรอยซีลเป็นรอยเล็บแบบนี้นะครับซีลนุ่มๆเดิมๆนะครับรูกลมๆคมๆไม่เลียวนะเขาเรียกว่ารูขึ้นรูปเหล็กมันเป็นอ่ารูระบายความร้อนนะครับ ไล่เคาะได้เดิมๆหัวน็อตไม่มีรอยขยับ สองฝั่งเลย นะครับประมาณนี้นะฮะด้านหลังครับเข้าไปดูฮะคานนะครับนี่คานด้านหลังตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆไม่มีรอยแกะรอยแงะอะไรนะครับสวยงามน่าใช้คุณผู้ชมครับ Vios สีดำตัวท็อปสุดหายากนานๆจะเจอทีนะครับนานจริงๆเพราะฉะนั้นรีบนิดนึงครับถ้าชอบรีบติดต่อเข้ามาพูดคุยกันดูนะถ้าสนใจนะครับดูคลิปจบปุ๊บโทรได้เลยนะไม่ว่ากันนะครับดูต่อ ซีลนะครับทางมะพร้าวสีขาวเปลือกไข่แผ่นแดมนะฮะไอแผ่นนี้เขาเรียกแผ่นแดมนะครับอยู่ครบถ้วน นี่ สีทางมะพร้าวลากยาวไปเลย นะครับเดิมๆแผงตั้งท้ายครับตัวนี้ฮะแผงตั้งท้ายครับก็ต้องเป็นสีขาวเปลือกไข่เหมือนกันนะครับซีลแผงตั้งท้ายนะเม็ดอาร์คตรงนี้สามเม็ดเห็นไหมเม็ดอาร์คอันนี้สามเม็ดหนึ่ง สอง สามครบนะครับ นี่ เดิมๆหมดเลยนะครับผมพยายามไล่รายละเอียดให้ดูนะครับมันเป็นเรื่องของความสบายใจในการซื้อแหละบางคนสนใจนะครับแต่เห็นแค่รูปอะ เราไม่รู้หรอกว่ารถเดิมไม่เดิมจนกว่าเราจะไปเห็นกับตาแต่ทีเนี้ยผมตัดปัญหาในเรื่องของการที่จะไปเห็นกับตานะครับเพราะว่าหนึ่งเลยบางทีอ่ะอย่างล่าสุดลูกค้าผมเนาะ ล่าสุดเชียงใหม่มาซื้อกับผมนะครับซื้อออนไลน์คุณผู้ชมจองรถเนี่ยจองมาทีโอ้โหจริงๆเราไม่ได้เราไม่ได้บอกให้แบบจองเยอะนะพี่เขามั่นใจนะครับผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกันพี่เขามั่นใจเขาก็จองตูมเดียวมาหลายหมื่นเลยนะครับคันนี้ต้องเป็นของพี่แค่นี้นะพอเขาดูคลิปครับผมรีวิวให้ดูละเอียดแบบนี้นะฮะเห็นทุกซอกทุกมุมเขาบอกโอเคไม่เป็นไรพี่จองเลยเดี๋ยววันรับรถมาเจอมาดูตัวของจริงกันอีกทีนึงนะครับตรงนี้หนึ่งข้อดีคืออะไรฮะหนึ่งข้อดีคือมันไม่ได้เห็นแค่รูปมันได้เห็นแบบว่าเนี่ยผมเดินสดๆพาไปดูรถสดๆให้ดูนะครับเห็นแค่รูปอะมุมแสงกล้องอะไรต่างๆเนี่ยโหมันก็สวยหมดแหละคุณผู้ชมผมพูดตรงๆนะฮะผมพูดตรงๆขนาดผมถ่ายเองผมยังถ่ายสวยเลยถ่ายรูปรถเฉยๆอะนะครับแต่เวลาเราได้เห็นเนี่ยผมมานั่งแกะนั่งแงะให้ดูอย่างเงี้ยมันเพิ่มความมั่นใจครับจัดได้จัดจองได้ก่อนจองนะครับเพราะผมมีแค่คันเดียวนะครับตรงนี้อ่ะนะ รอคลิประบอดชัดเจนแบบนี้นะครับเม็ดอาร์คคมคมกลมๆสวยๆทุกเม็ด นะครับ นะสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทข้าราชการนะครับรัฐวิสาหกิจพนักงานบริษัทที่รับเงินผ่านบัญชีมีประกันสังคมนะครับ ได้ง่ายๆเลยนะครับแต่ไม่ใช่ว่าอาชีพอื่นจะออกไม่ได้นะอาชีพอื่นก็ออกได้นะครับจะพ่อค้าแม่ขายเกษตรกรอะไรก็แล้วแต่ออกรถได้หมดแหละแต่มาพูดคุยกันก่อนนิดนึงนะครับผมจะได้ทราบว่าพี่ทำอาชีพอะไรแน่นะรายได้เป็นยังไงเอกสารเป็นยังไงนะครับเราจะได้พูดคุยกันว่าโอเคเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยผ่อนอยู่ประมาณเท่าไหร่นะแต่ละคนเนี่ยได้เครดิตไม่เหมือนกันเรทผ่อนก็จะไม่เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นรบกวนติดต่อมานิดนึงนะครับไม่ต้องพิมพ์ในคอมเมนต์ก็ได้ฮะเนี่ยอันนี้เป็นอาร์คเดิมๆนะในระหว่างที่ผมพูดไปก็ดูโครงสร้างไปด้วยนะครับ ไม่ต้องคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์มาเนี่ยบางทีเราสื่อสารกันลำบากนะครับถ้าพี่สนใจปุ๊บพี่กดโทรมาได้เลยนะครับผมรับสายได้ตลอดนะครับเป็นเบอร์โทรส่วนตัวผมเองไม่ต้องห่วงว่าใครจะรับสายนะครับไลน์ก็เหมือนกันเป็นไลน์ส่วนตัวผมเองนะครับเนี่ยโครงสร้างเดิมๆหมดเลยนะสติกเกอร์ลมยางนะครับสติกเกอร์ลมยางไนโตรเจนครบถ้วนนะครับ อ่าสวยๆฮะเรียบร้อยสี่มุมประตูนะครับภายในครับอ่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาไล่ภายในกันแล้วก็ออปชั่นฟังก์ชัน ว่าตัวท็อปสุดได้อะไรมาบ้างนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเก็บก่อนนะ อึ๊บโอเคตัวท็อปสุดครับแน่นอนครับภายในดำแดงแบบที่ผมแจ้งพวงมาลัย multifunction หุ้มหนังมาให้เรียบร้อยนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนคลื่นวิทยุได้ทั่วไปนะครับปุ่ม Push Start ครับนี่ระบบ Start เป็นปุ่ม Push Start เรียบร้อยแล้วนะ Traction Control การลื่นถลายมีให้นะครับสวยๆเลยคุณผู้ชมสวยๆเลยนะครับขึ้นมาบนตัวรถครับเหยียบเบรกกดปุ่มชึบ อ่ะทีเดียวติดนะครับเปิดประตูทิ้งไว้ด้วยให้ได้ยินเสียงเครื่องยนต์นะครับแอร์ทำงานแอร์ออโต้นะครับจอติดเรียบร้อยนะครับนี่จอกลาง touch screen นะครับเดี๋ยวผมเบาแอร์นิดนึงก่อน อ่ะโอเค จอกลาง touch screen หกจุดเจ็ด นิ้วครับรองรับ ยู เอส บี ได้ T-Link ได้วิทยุ audio ก็คืออ่าบลูทูธได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพลงหรืออะไรก็แล้วแต่ใส่แผ่น ดี วี ดี ได้นะครับแล้วก็มีกล้องถอยให้แบบนี้ ชัดเจนนะครับสวยไหมมีเส้นกะระยะให้ด้วยนะครับไม่ต้องสนใจเลยนะฮะในเรื่องของออปชันฟังก์ชันเรียกว่าเพียบพร้อมทุกการใช้งานอยู่แล้วระบบแอร์เป็นระบบออโต้นะครับเกียร์ออโต้ขับง่ายขับสบายนะครับเป็น ซี วี ที แบบขั้นบันไดนะครับก็สามารถ change เกียร์ได้นะครับใส่มาดีเนี่ย ใครขับดีไม่สนุกปรับมาตรงนี้เลยดันขวามามา change เกียร์ได้เลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดได้หมดทุกเกียร์นะครับจะเอาแรงจะเอาเร่งสุดขนาดไหนจัดได้นะครับแต่ถ้าใครขี้เกียจก็ดีทีเดียวยาวๆขับยาวๆแค่นั้นเองหมดปัญหานะครับดูเลขไมล์ครับสำหรับคันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน โลนะครับกับรถปีสิบเก้าผ่านมาแล้วหกปีนะครับถามว่าเยอะไหมผมมองว่ากลางๆไม่ได้เยอะมากมายนักพร้อมกับผมมีประกันนะครับเครื่องเกียร์เข้าศูนย์ Toyota ให้เนี่ยหนึ่งปี สองหมื่น โลนะครับมันมันเขาเรียกว่ามันสบายใจเพิ่มขึ้นนะครับในเรื่องของ warranty หลังการขายนะครับมันไม่ใช่เข้าอู่ทั่วไปนะครับผมเอาเข้าศูนย์ Toyota ให้เลยนะหนึ่งปี สองหมื่น กิโลเมตรนะครับอยู่กันไปยาวๆนะครับไม่ต้องไปซ่อมเยอะไม่ต้องไปอะไรเยอะผมจบให้ก่อนที่จะส่งมอบรถนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เปลี่ยนแบตเตอรี่ให้นะครับล้างขัดสีฉวีวรรณเปลี่ยนไส้กรองแอร์กรองอากาศให้เรียบร้อยหมดนะครับถ้าชอบจัดนะครับเดี๋ยวดูต่ออย่าเพิ่งปิดคลิปนะครับไปดูหน้าห้องเครื่องให้เห็นกับตาก่อนนะครับไปเชิญรับชมครับ โอเคครับคุณผู้ชมมาต่อกันในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันนะครับห้องเครื่องยนต์ครับเครื่องยนต์เป็น Duo วี วี ที ไอ นะครับสี่สูบแถวเรียง ดี โอ เอช ซี ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งร้อยแปด แรงม้าครับจริงๆแล้วเครื่องยนต์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวท็อปสุดหรือตัวเริ่มต้นเลยเครื่องยนต์ตัวเดียวกันครับช่วงล่างก็ระบบเดียวกันนะเหมือนเดิมกันเลยนะครับห้องเครื่องครับในขณะที่ผมยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดครับก็เดิมๆเลยฮะไม่มีคราบไหลเยิ้มน้ำมันของเหลวไหลรั่วซึมครับดึงตัวนี้ขึ้นมาดูฮะตัวสายวัดน้ำมันเครื่องนะครับอ่าดึงขึ้นมาไม่มีควันนะครับไม่มีไออะไรออกมานะครับเช็คความหลวมของเครื่องนะอ่าชัดเจนนะครับเนี่ยเราได้ดูผ่านคลิปนะฮะเราได้เห็นกันสดๆแบบนี้นะครับมันชัดเจนนะครับห้องเครื่องก็คือให้เห็นสภาพแรกรับเลยนะเลขเครื่องเลขตัวถังชัดเจนนะครับคานเดี๋ยวพาไปไล่ดูนะเนี่ยห้องเครื่องเสียงเครื่องยนต์ครับในขณะที่ผมเปิดอ่าสตาร์ทรถแล้วก็ติดแอร์ไว้นะฮะ เดินนิ่งๆเลย นะครับ มันฟงฝุ่นบ้างเนาะแต่เดี๋ยวผมสปาให้นะครับผมไม่ได้ปล่อยสภาพนี้เบ้าโช้คครับส่วนที่เปลี่ยนไม่ได้ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆไม่มีรอยแกะรอยแงะสติกเกอร์มอกชัดเจนน็อตคานครับไม่มีรอยขยับน็อตแก้มครับไม่มีรอยขยับนะฝากระโปรงตัวในนะครับเนี่ยสำคัญนะฝากระโปรงตัวในไม่มีรอยขยับนะครับส่วนฝากระโปรงเนี่ยก็ของเดิมครับโตโยต้านะมีตาปั๊มให้ชัดเจนฝากระโปรงมีรอยขยับมาบ้างเล็กน้อยในเรื่องของการรออ่าเก็บรอยสะเก็ดหินนะครับพอรถผ่านมาแล้วหกปีเนาะ หกปีอ่ะคุณผู้ชมรถต้องเจอขับขับขี่เนี่ย มันต้องเจอสะเก็ดหินอยู่แล้วนะครับฝากระโปรงเนี่ยเราจำเป็นจะต้องเก็บงานในเรื่องของรอยสะเก็ดหินนะครับแล้วทำไมต้องขยับหัวน็อตฝากระโปรงด้วยมันทำบนรถไม่ได้นะครับถ้าทำบนรถเนี่ยมันจะเป็นคลื่นสีนะฮะก็จำเป็นจะต้องถอดตัวนี้ออกนะครับแล้วก็เอาแผ่นฝากระโปรงเนี่ยไปเก็บงานในเรื่องของริ้วรอยผิวพรรณนะครับ แนะนำนะฮะอันนี้เป็นการแนะนำนะครับอ่าส่วนหัวน็อตตัวในเนี่ยไม่ควรขยับนะครับทำสีก็ไม่ควรขยับตัวในนะครับถ้าขยับตัวในแปลว่าน่าจะมีปัญหาอะไรมานะครับอันนี้เพื่อความสบายใจของคุณผู้ชมนะครับก็จะได้ทราบว่าทำไมมันถึงขยับนะครับดูต่อฮะนี่สติกเกอร์เหรียญบาทนะครับอ่าสติกเกอร์น้ำยาปรับอากาศแล้วก็ตัวซีลนะครับซีลนี่ซีลรถนะครับเล็บจิกเข้าไปเห็นไหมฮะซีลเอาเล็บจิกเข้าแบบนี้ นุ่มๆสบายใจได้ครับฝากคุณผู้ชมด้วยครับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น High ตัวท็อปสุดสีดำหล่อๆคันนี้นะครับมีแค่คันเดียวถ้ารีบต้องรีบติดต่อมานะครับถ้าชอบนะต้องรีบเลยนะครับศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ดผมบิวเพชรยนต์ครับผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการนะครับเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ครับเป็นเบอร์โทรส่วนตัวแล้วก็ไลน์ส่วนตัวเลยนะครับ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับยินดีให้บริการครับสรุปกันอีกหนึ่งรอบครับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น High ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ ตัวท็อปสุดรถหน่วยงานมือเดียวจากป้ายแดงครับเลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน โลกับราคาที่ขายอยู่เพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนที่ หกพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทตลอดอายุสัญญานะครับใครสนใจติดต่อมานะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคันหน้าครับสวัสดีครับ